ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
เฮ้ยเช้าแล้วสินะ เฮ้ยถึงเวลาทำงานแล้วสิ เอ้าไอ้หนุ่มตื่นแล้วเหรอ ใช่ครับผมตื่นแล้วฮะ ดีมากไปเก็บได้เลยอยู่ด้านหลังนะ โอเคครับผมได้ฮะ โอ้ยเช้าแบบนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วสินะ เราเก็บกันดีกว่าฮึบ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 เฮ้ยนานๆจะได้เก็บแบบนี้สักทีนะเนี่ย ฮึบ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 โอเคครบแล้วก็ปลูกคืนด้วยจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปวางไปวางไปวางไป เยี่ยมโอเคครบแล้วไปกลับหาคุณลุงดีกว่านะฮะโอ้คุณลุงฮะผมเก็บเสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมเร็วจังเลยเนี่ย โอเคโอเคเอาเป็นว่าเก็บของใส่กล่องได้เลยนะ กล่องนี้แหละครับใช่กล่องนี้แหละ โอเคโอ้แต่ผมว่าในกล่องนี้ฟางเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยอ๋อเหรองั้นลุงฝากขนไปที่หมู่บ้านด้านบนหน่อยได้ไหมล่ะ อ๋อหมู่บ้านตรงนู้นเหรอครับ ได้ฮะได้ฮะงั้นเดี๋ยวผมเป็นคนขนไปให้เองครับขอบใจมากนะแล้วข้าวรถใหม่รวมไปเลยไหมฮะอ๋อรวมไปเลยโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมว่าเก็บข้าวตรงนี้ก่อนนะ โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเราเก็บเกี่ยวมาได้เยอะขนาดนี้แล้วนะไปเดี๋ยวเราจะต้องขนไปที่หมู่บ้านด้านบนกันนะครับ แต่ผมมาครับอันนี้ให้เป็นฟางก่อนดีกว่าฮึบโอเคจะได้รวมไปเลยนี่พอดีเป๊ะนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่หมู่บ้านด้านบนดีกว่านะงั้นผมไปแล้วนะครับคุณลุงโอเคโอเครีบๆกลับมาละโอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับมานะฮะ ไป เราออกเดินทางดีกว่านะครับ โอ้ยไม่ได้เดินทางไปหมู่บ้านด้านบนนานแล้วด้วยสิ แหมรู้สึกว่าระยะทางจะไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไปเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า
A few moments later.
ฮึบ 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 โอเคโอ้โหมาถึงแล้ว โหดูสิเปลี่ยนไปมากเลยนะเนี่ยไม่ได้มาตั้งนานแน่ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาชาวบ้านในเมืองนี้เลยดีกว่านะฮะแต่ละคนเป็นยังไงแล้วบ้างเนี่ย เอ้าไอ้หนุ่มอ๋อสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีฮะอุ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานทำไมหายไปนานเลยล่ะ พอดีช่วงนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจครับก็เลยเก็บเกี่ยวได้น้อยลงอะฮะอ๋อ เข้าใจละไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้ววันนี้มีมาขายฉันกี่กองล่ะ ตอนนี้ก็มีอยู่8กองครับ8กองอีก3ชิ้นเอ๊ะมีแถมให้3ชิ้นด้วยเหรอ โอเคเข้าใจละงั้นเอาเป็นว่าฉันจะรับซื้อไว้ในราคาเดิมแล้วกันนะ ราคาเดิมเหรอครับได้ครับผมยินดีครับ ใส่กล่องไว้ได้เลย กล่องนี้เหรอครับ โอ้โห10 emerald เลยเหรอเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคใส่ไปเลย นี่โอเคครับผม แล้วนี่นายจะเดินกลับเลยเหรอ ก็ผมก็คิดว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับเฮ้ยแต่ฉันได้ยินข่าวมาว่าตอนกลางคืนช่วงนี้เนี่ยจะมีอสูรออกล่าเนื้อมนุษย์ตอนกลางคืนด้วยนะ โอ้โหยมีเรื่องแบบนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอกครับ เอาน่าฉันก็ว่ามันฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อนะเอาเป็นว่านายพักอยู่ที่นี่สักคืนแล้วกันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่ก็เย็นมากแล้ว จะไม่รบกวนเหรอครับโอ้ไม่หรอกคนกันเองคนกันเองนะ งั้นก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณลุงว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผมนะเดี๋ยวผมจะพักที่นี่ก็ได้ฮะงั้นนายพักที่บ้านฉันนี่แหละโอเคครับผมขอบคุณมากฮะงั้นผมขอรบกวนนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอ้โห บ้านก็เล็กเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคุณลุงเขาบอกว่าอยากให้เราอยู่คืนนึงแล้วก็อยู่ก็ได้นะฮะแต่เอาจริงๆคือผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เลยนะว่ามันจะมีอสูรจริงเหรอมันอาจจะเป็นแค่นิทานหลอกเด็กก็ได้แต่เพื่อความสบายใจของคุณลุงแล้วผมอยู่ที่นี่สักคืนก็ได้นะคงจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
The next day.
ฮึบ โอ้โหถึงแล้วกว่าจะถึงโอ้โหเดินนานเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรารีบเข้าไปในหมู่บ้านดีกว่าหาคุณลุงดีกว่านะคุณลุงทุกคนผมได้มาแล้วผมได้เงินมาแล้วกลับมาแล้วทุกคนทุกคน เอ๊ะ ทำไม เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรอะ รอยเลือดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย หกกระดูก เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมไม่มีเลย เฮ้ย คุณลุงไม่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 คุณลุงคุณลุงอย่านะ เฮ้ย คุณลุง ไม่นะ คุณลุง ทำไม มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้อุตส่าห์ได้เงินก้อนแรกมาแล้วแท้ๆใครมันทำเรื่องแบบนี้กันได้ นี่มันฝีมือใครกันแน่ เอ๊ะ เมื่อกี้มันเสียงเลยนะ จะบอกนะว่า อยู่ในบ้านเราอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยไม่ได้การละ มันเป็นคนทำสินะ ได้ ฉันต้องแก้แค้น แก้แค้นให้กับคุณลูก โอ้ยฉันไม่ปล่อยแกรอดไปแน่ตายซะเถอะอย่า เฮ้ย อ้าว นี่มันคนนี่นะ โอ้ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังมีคนรอดอีกนั้นเหรอ เอ๊ะ คุณพูดอย่างนี้หมายความว่าไงเนี่ยคุณเป็นใครกันแน่ ฉันสิต้องถามว่านายเป็นใครทำไมนายถึงมาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ได้ ผมก็เป็นเจ้าของบ้านที่คุณอยู่นี่ไงโถ่เอ้ยโอ้เอาเหรอขอโทษที่เสียมารยาทนะ แล้วเดี๋ยวนะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทั้งหมดนี่ทำไมทุกคนถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปหมดล่ะนี่ฝีมือคุณอย่างนั้นเหรอให้อภัยไม่ได้ให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดอย่าเดี๋ยวก่อน เฮ้ย นายใจเย็นๆแล้วฟังฉันก่อนสิปะโถ โอเคครับผมฟังก็ได้ คืองี้นะ ฉันน่ะคือนักล่าอสูร ฮะ นักล่าอสูรอย่างนั้นเหรอ นี่คุณกำลังจะบอกว่าทั้งหมดนี่คือฝีมือของอสูรอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ จะเป็นใครไปได้อีกล่ะ เฮ้ย อสูรมันมีจริงๆอย่างนั้นเหรอ ก็มีจริงสิ งั้นฉันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงล่ะ โอ้ นึกว่าเป็นนิทานหลอกเด็กซะอีก แล้วนายจะทำยังไงต่อไปล่ะ ผมเหรอ ผมก็จะแก้แค้น ผมจะฆ่ามัน ฆ่ามันไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ตอนนี้ตัวนายน่ะไม่สามารถทำได้หรอก ผมไม่สน ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้ว เพราะทุกคนที่ผมรักก็ได้จากไปหมดแล้ว ต่อให้ต้องตายก็ไม่มีอะไรจะต้องเสียแล้ว มีความมุ่งมั่นดีนี่ แต่ว่าลำพังตัวนายตอนนี้เนี่ยไม่สามารถกำจัดมันได้หรอกนะ เอาเป็นว่าฉันจะเป็นคนฝึกนายเอง เอ๊ะ คุณจะสอนผมอย่างนั้นเหรอ ใช่ ฉันจะทำให้นายกลายเป็นนักล่าอสูรที่นายต้องการเอง โอ้ ขอบคุณมากนะครับผม ได้โปรดสอนผมด้วยเถอะ ไม่มีปัญหา เอาละ แล้วมาเริ่มฝึกกันเลยดีกว่า ได้ครับ อย่างแรกที่ฉันอยากจะให้นายทำนะ นั่นก็คือการกำจัด monster รอบๆบ้าน เฮ้ ทั้งหมดนี่เลยเหรอ ก็ใช่สิ นายคงไม่อยากจะนอนท่ามกลางเหล่า monster พวกนี้หรอกใช่ไหม มันก็ใช่แหละครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นจงออกไปกำจัดพวกมันทั้งหมดซะ แล้วคุณจะให้ผมสู้ยังไงเหรอครับ ขวานผมไม่น่าจะพอนะ ไม่ต้องห่วง เรื่องอาวุธน่ะ ฉันเตรียมไว้ให้นายแล้ว หยิบจากในกล่องได้เลย เอ๊ะ กล่องนี้เหรอ เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นิจิรินซอส ดาบนิจิรินอย่างนั้นเหรอ เราจะใช้ดาบนี้ในการฝึก อ่ะ โอเคได้ครับผม แล้วให้เริ่มเลยไหมฮะ เริ่มเลยสิ แหมจะชักช้าอยู่ทำไมล่ะปะโถ โอเคก็ได้ครับผม อ๋อ ลืมบอกไป อะไรครับผม อย่าตายละ โอเคครับผมไม่จะไม่ตายแน่นอนฮะ โถเอ้ย เปิดมาก็เอาของยากให้เลยนะฮะ โอเค อาจารย์เราก็บอกว่าให้ทำการจัดการเหล่า monster ข้างนอกนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาจริงนะ อ่ะ โอเคครับผม ในเมื่ออาจารย์บอกมาแล้วแล้วก็เราต้องไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวัง มา จะหน้าไหนก็เข้ามาเลย โอเค เดี๋ยวดูสิ รอบๆบ้านตรงนี้ โอ้โห ตรงนู้น โอ้โห แต่มืดเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอ้โห ตรงนั้นนะ ตรงนั้นเยอะมาก โอเค เข้ามาเลย ไอ้แมงมุมหน้าโง่เอ้ย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห มืดมาก มืดมาก นี่ โอ้โห ตีไม่โดน นี่แน่ โอเค โอเค ได้มาแล้วนะ โอเค โอ้โห มันซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้มา ซอมบี้ อุ้ยอุ้ย skeleton skele ใจเย็น skele skele โอ้โห มี skele ด้วยฮะ โอ้โห แม่งมีครบเลยไหมเนี่ย มาทั้งคอลเลกชันเลยมาฮะ โอเค skele อีกแล้ว skele แล้ว อย่าเพิ่งยิง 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 ขอฟันก่อน โอ้โห คุยดาบนี่แรงมากตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะฮะอย่างนี้ดิค่อยยังชั่วหน่อยนะฮะโอเคมาซอมบี้ซอมบี้อีกแล้วซอมบี้อีกแล้วโอ้โหสองทีก็ตายแล้วเข้ามาอีกมาอีกมาอีกสิโอ้ยแกฉันจะไม่มีทางให้อภัยอสูรอย่างพวกแกเด็ดขาดนี่นะฮึ monster นับเป็นอสูรไหมมันก็อาจจะนับก็ได้นะโอ้เดี๋ยวเจ็บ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 ผมเจ็บผมเจ็บเจ็บใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโหดเหมือนกันเนี่ยอาจารย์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 ไม่คิดจะช่วยผมเลยโอเคไม่เป็นไรครับนะถือว่าเป็นการ test โอเคเราห้ามตายนะครับนะห้ามตายห้ามตายเราตายไม่ได้อาจารย์ตรงนี้ใครจะเป็นคนแก้แค้นให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเราล่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมจะได้โอ้เจ็บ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 ไหมเจ็บไหมเจ็บไหมเฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยนี่นะนี่นะมาค่อยๆมาสิวะค่อยๆมาค่อยๆมาสิโอ้ผมเสียวหลังมากนะฮะโอเคยากยากยากมาเถอะมาเถอะปะโถเอ้ยมาอีกโผล่มาอีกโผล่จากไหนไม่รู้เนี่ยโผล่มาจากไหนเยอะแยะนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคหมดยังหมดยังหมดยังหมดเถอะ โอ้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า yes หมดแล้วครับผมโอ้ my god เกือบตายโอ้อาจารย์อาจารย์เล่นแรงมากดูดิอาจารย์โอ้โหผมเสร็จแล้วอาจารย์ทำดีมาก โอ้ยอาจารย์นี่เล่นผมเกือบตายแล้วดูเลือดเลือดเลยแค่นี้เอง เฮ้ยนี่เป็นการฝึกแรกเองนะเนี่ยจะรีบตายไปไหนยังมีอีกหลายอย่างรออยู่เยอะเลย โอเคครับผม จงไปพักผ่อนซะและเตรียมสำหรับการฝึกต่อไปครับผมผมจะตั้งใจฝึกฮะ
Many months later.
อย่า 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 อย่าปราณวาลีกระบวนท่าที่10สายน้ำไหลจุดจบ อย่า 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 yes เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ผมทำได้ดีไหม ทำได้ดีมาก ฉันว่าตอนนี้นายคงพร้อมสำหรับการทดสอบแล้วสินะ เอ๊ะการทดสอบเหรอครับ การทดสอบอะไรเหรอครับ เอาก็การทดสอบเข้าหน่วยพิฆาตอสูรไงฉันไม่เคยบอกเหรอ ผมก็เพิ่งได้ยินจากอาจารย์เมื่อกี้แหละครับ เอาเหรอโอ้ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอาเป็นว่ามันคือการทดสอบเพื่อบรรจุเข้าหน่วยพิฆาตอสูรซึ่งวิธีการทดสอบนั้นก็คือการเอาตัวรอดในภูเขาดอกฟูจิเป็นเวลา7วัน เอ๊ะมันก็ฟังดูไม่ยากนี่ครับอาจารย์แล้วมันจะไปยากตรงไหนล่ะครับ มันอาจฟังดูไม่ยากนะแต่ในภูเขานั้นน่ะมีอสูรอยู่มากมายเลย ฮะอสูรอย่างนั้นเหรอครับ โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้แสดงว่า ใช่แล้วแหละถ้าเกิดว่านายพลาดแล้วก็จะกลายเป็นอาหารของพวกอสูรแน่นอน โอ้อันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช่แล้วแหละเพราะฉะนั้นนายก็ต้องระวังตัวด้วยล่ะห้ามชะล่าใจเป็นอันขาด ได้ครับผม ผมจะผ่านการทดสอบแล้วรีบกลับมาหาอาจารย์ให้ได้ครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นเอาเป็นว่าโชคดีล่ะได้ครับ ฮึบฮึบฮึบ โหทำไมมันใหญ่อย่างนี้วะเนี่ย โอ้แถมมืดมากด้วย เฮ้ยโชคดีที่อาจารย์ให้ชุดหนังเรามานะเนี่ยพอจะช่วยทำให้เราอบอุ่นได้นิดนึง ตอนนี้เราก็อยู่ในนี้มาสักพักแล้วนะ โอ้โหข้างหน้ามีอสูรอยู่เต็มไปหมดเลย จะหนีก็ไม่ได้ด้วยมีแต่จะต้องกำจัดอย่างเดียวแล้วสินะ ได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นการแก้แค้นแล้วก็จะไม่ปราณีแล้วนะ กระบวนท่าที่3กระแสน้ำไล่ลำอย่า นี่นะ นี่ เข้ามาดิ เข้ามาเลยไอ้พวกสุนัขต่ำเอ้ยแกบังอาจมาทำคนในหมู่บ้านของฉันโอ้ยจะเจ็บมากนะผู้ชมโอ้ผมเจ็บเหมือนกันเนี่ย อย่างนี้เจอนี่หน่อยกระบวนท่าที่5หยาดฝนแห่งความเมตตา นี่ เข้ามาสิเก็บไม่โกลัวมาเยอะเว้ยนี่แน่โอ้โหเยอะมากท่านผู้ชมเยอะมากเยอะมากใจเย็นๆใจเย็นเราจะเอาตัวรอดไปด้วยนะฮะเราจะใส่นวมอย่างเดียวไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เราคุยกันได้เราคุยกันได้คุยกันได้กระบวนท่า10สายน้ำแล้วจะจบนี่แหละนี่ นี่ เข้ามาสิเข้ามาสิเข้ามาสิโดนไปอย่า ทำไมอสูรตัวนี้แปลกกว่าตัวอื่นด้วยวะเนี่ย นี่แน่ทำไมแกอ้วนจังสงสัยคงกินเนื้อมนุษย์ไปเยอะสิท่านี่แน่ตายไปซะโถ่เอ้ยจะเยอะแค่ไหนกันเชียวแน่จริงก็เข้ามา เข้าเกี่ยวมานี่แน่ เข้ามาสินี่แน่โอ้โหไม่ตายด้วยอึดด้วยท่านผู้ชมอึดมากอึดมากอึดมากโอเคตรงนี้มีอีกมาสิแน่จริงก็เข้ามาอีกนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงเฮ้ยเฮ้ยทำไมผมแยกปลาไม่ได้ นี่ ใช้ปลาสินี่ โดนไปโดนไปโดนไป ตรงนี้ละตรงนี้มีอีกเฮ้ยนี่มันโอ้โหเดี๋ยวมันมีอสูรแล้วมั้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนวะเฮ้ย เร็วด้วยท่านผู้ชมมันเร็วด้วยเร็วเร็วเร็วมาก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 คิดว่าเร็วนักเหรอเดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกินเนื้อก่อนโอเคโอ้โหอาหารก็จะหมดแล้วนี่แน่นี่นี่ นี่แน่ นี่นี่ตายเถอะนี่แน่โถ่เอ้ยได้แค่นี้เองเหรอเอ๊ะ เดี๋ยวนะ นั่นมันอสูรเลยวะน่ะ ทำไมถึงรูปร่างแปลกๆไม่ได้กะละ เราก็คงต้องมีแต่จัดการมันเท่านั้นสินะ นี่นะ นี่นะ นี่นะเหลือแค่ฉันกับแกแล้วสินะ อ้าวมีอาหารมาให้ฉันกินอีกแล้วอย่างงั้นเหรอเฮ้ยใครจะบ้าไปยอมเป็นอาหารแกกันล่ะทำไมแกต้องกินเนื้อมนุษย์ด้วย อ๋อทำไมน่ะเหรอ อ๋อก็มนุษย์น่ะมันไร้ประโยชน์ยังไงล่ะแถมเนื้อมันก็ยังอร่อยอีกด้วย น้อยกล้าพูดมาได้ฉันจะตัดหัวแกเพื่อแก้แค้นให้คนในหมู่บ้านของฉัน อ้าวปากดีนี่ถ้าคิดว่าทำได้ก็เข้ามาเลย โอ้ยพูดแบบนี้ใจปลานี้นะปานวาลีกราบบนที่10สายน้ำไหลจุดจบ อย่า นี่แน่เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะอสูรตัวนี้ มันเรียกมือออกมาจากใต้ดินได้งั้นเหรอ โอ้ยอันตรายมากชมโอ้ยอันตรายมากอันตรายมาก น้อยแกน้อยอสูรตัวนี้มันไม่ธรรมดา อย่างนั้นก็คงอ่อนข้อให้ไม่ได้แล้วสินะ กระบวนที่3อย่านี่นะ โดนไปนี่นะ นี่นะโอ้ยโอ้ยผมเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยแก บังอาจ มาเยาะเย้ยครอบครัวฉันนี่บังอาจมาเยาะเย้ยมนุษย์ปล่อยคงปล่อยไปไม่ได้แล้วแหละ นี่นะ นี่ อย่าอย่า อี โอ้ยทำไมเก่งชะมัดเลย นี่นะนี่ แถมตายยากซะด้วย จะว่าไงจะไม่ยอมแพ้นะ อย่านี่นะอย่านี่นะนี่โดนไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปซะ เฮ้ย โหมันเจ็บแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น อย่า จะแก้แค้นแกแล้วกลับไปหาอาจารย์ให้ได้ นี่ อย่า ในที่สุด ก็สามารถเอาชนะมาได้แล้ว พวกอสูรนะ ฉันจะจัดการไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย ในที่สุดเราก็รอดกลับมาได้ อสูรพวกนั้นน่ะ แข็งแกร่งเหมือนกันนี่ อาจารย์ ครับผมกลับมาแล้วอาจารย์ โอ้ในที่สุดเจ้าก็กลับมาได้อย่างปลอดภัยสินะ ใช่เลยครับอาจารย์ผมกลับมาแล้วตอนนี้ผมเป็นหนึ่งในหน่วยพิฆาตอสูรแล้วครับผม ทำดีมาก ข้านึกว่าข้าจะเสียเจ้าไปซะแล้ว เอาเถอะจงพักผ่อนซะแล้วเตรียมตัวสำหรับภารกิจแรกของเจ้า ได้ครับผม ผมจะกำจัดอสูรไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวเลย โอเคนะครับแล้วก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับนักล่าอสูร1บาทปะทะ1ล้านบาทเป็นอย่างไรกันบ้างครับผม ก็ถือว่าอันนี้ทำมาเป็นการ์ตูนสั้นนะครับผมนะก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับส่วนครั้งต่อไปเนี่ยใครอยากให้ทำเรื่องอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมkoontang gamerz ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย